ขอเสียงคนหลอยผัวมาเที่ยวเลยจ้า มือนี่ละ คอยสิโพสเฟซบุ๊ก
เอา
คอยสิบอกผัวเจ้า คอยสิล่อให้หมู่เจ้าผิดกันกับผัว
เขาขออนุญาตแล้ว เขาขออนุญาตแล้ว
เป็นอย่างน้องบัดนี้น้อง
เขาขออนุญาตแล้ว
บอ มันชีวิตคนมันสิ ดีงามไปตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นไปบ่ได้ ชีวิตอย่าให้มันสงบสุขจนเกินไป
ว่าแล้ว
เบิ่งเด้อ
เออ
หมู่เจ้า เมียหมู่เจ้ามาเฝ้าหน้าเวที เออ แล้วก็บอกว่าเจ้าของโสด พ่อบ้านทั้งหลาย หมู่เจ้าอย่าหัวอ่อน อย่าไปเสียเมียเจ้าของหลาย ซุ่มไม่ยิ่งนะมันมันยาร้อยเล่มเกียน มีอย่างถามมันตรงๆเลย เจ้าอย่าปล่อยให้ตะข่อยกับเมียผิดกันหลาย
ฉันบอกแล้วฝ้าย ฉันบอกแล้ว อย่ามีผัวมันยาก
เออ
แม่บอกว่ายังไงก็
อย่ามีผัวมันยาก
แม่บอกว่าอย่าเอาผัวมันยาก
อ่าครับ
ปึ๊บ
ยาก
กอกกอกกอกพี่บอยมา
ยาก ยาก
โอ๊ย
ว่า
เดี๋ยวนะคอยมาลูกคอยรับ
มา
ถามอีหลียากบ่วะนี่
บอยาก ขอบคุณหลายๆที่อายตา